ครับอันนี้ก็ลุงหว่างก็มาดูข้าวนะครับ ที่หนูกินนะครับในเล้านะครับ เอฟ ซี ข้าวเสียหายหมดเลยนะครับ กองกุนพูนอยู่นะครับ ใต้ตารางเหล้านี่ครับ เอฟ ซี โน่นนะครับ มีแต่ข้าวทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี ที่ตกลงมานะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะย้ายข้าวเข้าบ้านนะครับ เอฟ ซี ไม่เอาไว้แล้วที่เล้านี้นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ แมวก็กินไม่ไหวนะครับ มาจอบหนูอยู่นะเดี๋ยวลุงหว่างก็เอาออกมาจากเล้านะครับโน่นนะครับ เอฟ ซี ข้าวของลุงหว่างในเล้านะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาเข้าบ้านก่อนนะครับ เอฟ ซี แบกเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวลุงหว่างไปขนข้าวเข้าบ้านก่อนนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนะครับ เอาเข้าบ้านเลยนะครับ เอฟ ซี อืม นะครับแล้วก็ขนเข้าเข้าบ้านก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ลุงหว่างก็ขนข้าวนะครับ วันนี้ขนข้าวเข้ามาไว้ในในบ้านนะครับ ในเล้าไม่เอาไว้แล้วนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าหนูมันกัดหมดนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ขนลงมายังไม่หมดนะครับ เอฟ ซี ก็ลุงหว่างเหนื่อยแล้วนะครับ ก็พักก่อนนะครับ เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยขนใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็เอาข้าวลงมาไว้ในนี้ในบ้านนะครับ เอฟ ซี หนูก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เอฟ ซี หรือว่าเข้าได้ก็ออกไม่ได้นะครับ เอฟ ซี มันก็ยังดีอยู่นะครับ มันก็ไม่หายไปไหนนะครับ ข้าวนะครับ อันนี้เอาไว้ในเล้านะครับ ตกยะหยายเลยนะครับ เอฟ ซี ยะหยายก็เหี้ยหมดนะครับ เอฟ ซี มันเหี้ยมันตกมันหล่นลงดินหมดเลยนะครับลุงหว่างก็เลยเอาเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพรุ่งนี้ขนใหม่นะครับ เอฟ ซี เหลืออยู่ไม่มากนะครับ สิบกว่ากระสอบ เหนื่อยนะครับ ปวดหลังปวดเอวเลยนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ขนข้าวเข้ามาบ้านเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ข้าวเก่าข้าวใหม่นะครับก็เอามาไว้รวมกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ก็เก้าสิบเจ็ดกระสอบนะครับ เอฟ ซี ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมีอยู่เก้าสิบเจ็ดกระสอบนะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็ขนจนปวดหลังปวดเอวหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ใช้ เปลี่ยนกระสอบนะครับ เอฟ ซี เพราะว่ากระสอบมันขาดหนูมันกัดนะครับก็อยู่ที่เรานั้นว่าไม่เอาไว้แล้วเอามาไว้ ที่บ้านเลยนะครับ เอฟ ซี เอาเข้ามาไว้ในห้อง นี้นะครับ ห้องนี้ก็มีแต่สิ่งของนะครับ เอฟ ซี สิ่งของที่ลุงหว่างเอามาไว้แถวนี้นี่นะครับ หมาน้อยก็เห่าแล้วนะครับ เอฟ ซี กินหัวอาหาร นะครับ ครับนี้ก็ลุงหว่างก็เอาไว้ตรงนี้นะครับก็จะได้ปลอดภัยขึ้นเยอะหน่อยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าหนูมันก็เข้ายากอยู่นะครับ เอฟ ซี เออแต่ตอนนี้ก็กินข้าวแต่เช้า กินหัวอาหารนะครับ เอฟ ซี <laughs> กินเอากินเอานะครับโอ้ยโอ้ยโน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  ดื้อนะครับดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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  กินหัวอาหารแล้วโอ้ กินแบบเกลี้ยงเลย ครับนี่ก็หมาน้อยนอนแล้วนะครับ เอฟ ซี นอนหลับกอดกันเลยนะครับ นอนนะครับก็นอนหลับสบายสบายนะครับ เนี่ยก็กินข้าวอิ่มกินหัวอาหารแล้วก็นอนพากันนอน อ่าฮะ มันหนาวนะครับมันหนาว นอน เป็นเพื่อนกันเลยนะครับ เอฟ ซี ลูกตื่นมาทำไม ไปนอนไปนอน อ้าวเหงานอนแล้ว ไปนอนไปนอน